เลิก ครับสวัสดีครับ <coughs> อยากให้ดูความต่างของกรรไกร felco 3 รุ่น felco 4 felco 6 แล้วก็ felco 300 นะครับ เดี๋ยว ลองตัดดูนะครับต่างตรงไหน ตัว felco 4 ไอ ตัวสปริงหลอดเหมือนกัน แต่ตัวใบกรรไกร ตัวใบหลัก มีเปลี่ยนในบ้านเรานะครับในไทยใบหลักมี แล้วก็น็อต จะใช้เบอร์ 13 รู้สึก 13 กับ 14 หาประแจใช้ขันได้ให้แต่อุปกรณ์หลักๆตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ปากกว้างกว่า felco 6 ปากกว้างกว่า แต่ตัวนี้ใช้อลูมิเนียมอลลอย เสริม ไอตัวนี้เป็นเหล็ก แล้วก็ด้ามตรงอย่างเดียว จะไม่มีองศาที่รับมุมมือเหมือนกับ felco 6 ส่วนประสิทธิภาพของ felco 4 นะครับ อันนี้ใช้มาประมาณ 3-4 ปี ไม้ไผ่นะครับดูไม้ไผ่ ไผ่น้ำมันอาจจะนิ่มเล็กนิดหนึ่ง ดูการตัดไม้ไผ่นะครับ ส่วน felco 6 นะครับจุดต่าง ก็คือ ตัวนี้ ตัวกำหนดใบ ตัวนี้ก็ใช้เหล็กทั้งชิ้น หมุดเป็นแบบนี้ ไม่สามารถใช้ประแจกันได้ต้องใช้ไปไอ้ ปากตาย ถ้าจะคิดจะปรับ เปลี่ยนและใบสั้นกว่าองศาปากก็แคบกว่า ส่วน ด้าม จะเอนรับอุ้งมือ ดูนะครับ มันยังใหม่มันเลยนิ่มกว่าครับ ส่วน felco 300 ผลิตจากสแตนเลส ปุ่มปลดอยู่ด้านบนสัน ผลิตในอิตาลี ส่วนอีก2ตัวที่ผ่านผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ ตัดไม้ไผ่นะครับ มันเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับใช้งานหนักน่าจะไม่ค่อยได้ผลแต่ก็ใช้ได้ นี่ใช้งานอย่างโหดมาประมาณ3ปีเหมือนกัน ไม่ต้องบำรุงรักษา ลองตัดกิ่งไผ่ดูนะครับ ก็ตัดได้คล้ายๆกันนั่นแหละราคาก็ถูกกว่า เรื่องความต่างแค่น้ำหนัก และก็ความชอบครับ คล้ายๆกันหมด แต่ไม่แนะนำให้ใช้งานโหดกลัวมันจะอายุมันจะสั้นแต่ก็ถ้าอยากจะซื้อใช้ก็ใช้ได้ครับ felco 300เมื่อกี้ลองกับไม้แห้งนะครับลองดูเดี๋ยวมาครั้งนี้ลองกับไม้แห้งนะครับ felco 4ผ่านไปแล้วครับ felco 6เหตุผลที่เสียงมันนิ่มกว่าไม่ดังแก๊กๆเพราะมันมีจุดหมุด เป็นลูกยางมารับอยู่ ที่ felco 4ไม่มีครับหมุดยาง มันจะดังแบบนี้ ส่วน felco 4จะดังแบบนี้ เพราะว่าสัมผัสโลหะอลูมิเนียมสัมผัสกัน กระทบกัน มันจะเงียบเสียงเงียบกว่า felco 6ไม้แห้งนะครับ felco 300ชอบรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ